อันนี้ตู้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับ
ยังไม่ตั้งชื่อ
ใช่ครับเพราะว่า
ครับผม
คิดได้ปุ๊บทำมาเลยนะครับผม
ทำมาเลยครับผมส่วนดอกที่ใส่เป็นรุ่นอะไรครับพี่ตัวนี้
เป็นโอบอ้อม Maximizer ไว้4
แม็ก
นิ้วครึ่งครับ
ไว้ 4 นิ้วครึ่งเอา Maximizer นี่ก็ตัวเด่นเลยครับผมตัวนี้
ครับ
ครับผม
1,300 วัตต์
ครับผม
ครับผม
ตัวท็อปเลยครับผมวันนี้มา8ใบ
ครับ
เรียงไม่ลงครับผมตัวสดร้อนๆพี่ว่าสดร้อนๆเลย
ใช่สดๆร้อนๆเลย
สมมติว่าตู้เปล่านี่พี่ขายเท่าไหร่ครับผมราคา1ใบเผื่อมีคนสนใจครับผมตัวนี้
ถ้า ในงานวันนี้นะครับ
ครับผม
งานดิบแบบนี้ใบละ 2,000 บาท
ใบละ 2,000 บาท
ใช่ครับ
อุ้ยราคาไม่แรงนะพี่ราคา
ไม่แรงครับไม่แรงไม่แรง
2,000 นี่ไม่แรงมากเลยอันนี้ถ้าเกิดว่าลงสีไหมหรือเกิดแต่ว่าเฉพาะในงาน
เฉพาะในงาน
เนาะ
ครับผม
โอเคครับผมในงานนะใครที่ชมคลิปนี้แล้วลงไปแล้วนี่รีบๆเลยครับผมพรุ่งนี้เก็บ
ในงาน ครับ พรุ่งนี้เก็บครับพรุ่งนี้วันสุดท้าย
<laughs> ไม่ได้แล้ว โอเคครับผมส่วน
ครับผม
เสียงกลางแล้วครับพี่วันนี้
เสียงกลางเป็นเสียงกลางตัวท็อปครับ12 นิ้ว
อ๋อ 12 นิ้วดอกที่ใส่เป็นรุ่นอะไรครับพี่
ครับ 12 นิ้วครับ ดอกเป็นคาเน่มรกตโครงปั๊มครับ
คานี้มรกตโครงปั๊ม
ใช่ครับ
นะครับแหลมแล้วครับพี่
แหลมเป็น PA ครับตอง 8
PA เนาะตอง8เนาะเป็นแหลมหัวจรวดตอง8 นะครับอันนี้เป็นระบบ2ทาง
ครับใช่ครับ ใช่ครับ 2 ทางครับ
มี network
ไม่มี
ไม่มีอีกใช้ processor จัดการเลย
network ครับ ใช่ครับไม่มี network
โอ้ยอย่างแจ่มเลยครับผมถ้าเกิดใครสนใจนะครับตู้เสียงกลางนะครับราคา1ใบเท่าไหร่พี่
ถ้าตู้เปล่าใบละ 3,000 บาทครับตู้เปล่า3 บาท
ใบ ละ 3,000 บาทตู้เปล่าถ้าสำเร็จแล้วพี่
ใช่ครับ ถ้าพร้อมดอกใบละ 5,500 ครับ
ใบละ 5,500 อุ้ยราคาไม่แรงนะ 5,500 นะครับ
ครับผม ครับ ไม่แรงครับ
ถ้าใครสนใจ